ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้ากับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับซึ่งผมสลับกันกับน้องก๊อฟนะครับของผมจะก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ นะครับเมื่อวันพุธมีธุระนะครับ ก็ มาพบกันวันนี้พร้อมกับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ว่าทำไม Bank เมื่อวานบวกกันคึกคัก 3-5% ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกตินะครับสำหรับหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ที่มี Market Cap ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย การบวกเกิน 3% นี่ถือว่า มีนัยสำคัญสูงมากนะครับสำหรับ กลุ่ม Bank นะครับ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยใน Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนของเรานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆ นักลงทุนทั้งหลายช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวม เป็นอย่างไร นะครับวันนี้ ก็คละกันไปนะครับไทยออยล์ซึ่งเป็นลงกัน ลบถึง4เกือบ 5% นะครับในขณะที่เอสโซเป็น ยังคงบวกสวนต่อเนื่อง ก็ลงกันเหมือนกันนะครับมันก็เป็นการคละกันหมดเลย นะครับแล้วก็ตามมาด้วย K-Bank เมื่อวานบวกแรงมากนะครับ6 5-6 บาทเลยมั้ง นะครับวันนี้ก็ ย่อพักฐานนิดนึง นะครับแต่ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว บ้านปูนี่ก็พักฐานเหมือนกันก็จะเป็นตัว KKP นะครับซึ่ง โอเคเรามาคุยกันเรื่องกลุ่ม Bank ก่อน นะครับหลังจากที่ Bank ชาติออกมา โอเคครั้งนี้ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับไม่ขึ้นดอกเบี้ยแต่สิ่งหนึ่งก็คือ มันออกมา4-3นะครับแพ้ชนะกันเป็น1เสียงเท่านั้นเอง นะครับและประเด็นคือตรงนี้ก็ส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าคราวหน้าขึ้นแน่ นะครับ แล้วก็ ทางบริษัททิสโก้ ก็ ฝ่ายวิจัยเขานะครับออกมาคาดการณ์ว่า น่าจะขึ้นแรงต่อเนื่องไป3ครั้ง3ครั้ง 1% ถ้า3ครั้งจริงถ้าขึ้นละครั้งละสลึงนี่มันก็น่าจะ 75% น่าจะ3สลึงนะครับ 0.75 สตางค์ แต่3ครั้ง1บาท100 basis point เนี่ย ก็แสดงว่าต้องมีครั้งหนึ่งขึ้น50 basis point นะครับ มันก็ แล้วยังไง เวลาขึ้นดอกเบี้ย Bank ก็จะได้กำไร เป็นปกตินะครับเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นก็คือขึ้นเงินกู้ก่อนเลย นะครับขึ้นเงินกู้ก่อนเลยในขณะที่ดอกเบี้ยเงินฝากค่อยๆขึ้น แล้วประเด็นก็คือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในออมทรัพย์ ซึ่งออมทรัพย์ดอกเบี้ยมันเตี้ยติดดินขึ้นยังไงก็ยังอย่างมากก็ ไม่ถึงบาทหนึ่ง นะครับเพราะนั้น มัน ส่วนต่างสเปรดมันเยอะมาก แล้ว Bank ไหนได้ประโยชน์สูงสุด Bank กรุงเทพนะครับเพราะว่า แล้วก็ K-Bank เนี่ย K-Bank เดี๋ยวทะลุตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ 152.5 ประมาณนี้นะครับ ไป170เลยนะ ตามด้วย KTB ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็พวกนี้ย่อลงมาเป็นจังหวะซื้อหมด นะครับส่วนตัวที่เสียประโยชน์ ก็จะเป็นอย่างเนี้ยตัว KKP พวกเช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อเหตุผลก็คือว่า เขาปล่อยกู้ตอนดอกเบี้ยขาลงเนี่ยเขาได้ประโยชน์มันเขาปล่อยแบบปล่อย fix เป็นเขาเรียกอะไร flat rate อ่ะก็คือ fix ไปเลย5ปีนี้ดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้ แล้วพอดอกเบี้ยมันขึ้นปุ๊บ ก็คือรายได้เขา fix ไว้อะต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นเขาก็จะเสียประโยชน์ นะครับ KKP ก็มีเช่าซื้อเยอะเดี๋ยวโดนหมดอะ แต่ว่ามันก็ลงมารับล่วงหน้าแล้วนะครับพวกสวัสด์ MTC ทำไมมันถึงลงมาก่อนล่วงหน้ามันเดาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนแล้วนะครับมันก็ price in ไปในราคาหุ้นไปแล้วก็เลยไม่ค่อยกระทบมากเท่าไหร่ นะครับ โอเค เรามาตอบคำถามกัน นะครับ เดี๋ยวยังไม่พูดถึงตลาดรวมเลย ตลาดรวม ก็จะไซด์เวย์ วันนี้เก่งนะเมื่อเช้าลบไปตั้งเยอะตีกลับมา กลายเป็น double top นะครับบริเวณ1647นะครับกับแนวรับข้างล่าง1630นะครับอยู่ใน channel นี้ ผมมองขึ้นมากกว่ามองลง เพราะว่าเราเจอ เจ้าภาพแล้วก็คือ กลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นเจ้าภาพในการพาดัชนีขึ้น นะครับ ก็ทะลุ1647ได้ก็คงไปที่ไฮเดิมนะครับประมาณ 1,664 65 ประมาณนั้นนะครับ โอเค เรามาตอบคำถาม คุณชัยรักษ์สวัสดีครับ น้องเมย์สวัสดีครับ JMT กับซิงเกอร์ ไม่ดี JMT ยังคงลงต่อเนื่อง รับข่าวด้วยนะครับเรื่องทั้งเรื่อง Sell on Fact รับข่าวว่าจะเข้าเซ็ต50จบขึ้นมาตลอดพอประกาศข่าวดีปุ๊บ ABC เลยด้วยนะ ซิงเกอร์ ABC นี้หวังว่าจะเข้าใจนะครับใน Elliott Wave นะครับ มัน Elliott Wave นะครับมันก็คือ การจบสิ้นขา ขึ้นแล้ว ซิงเกอร์ก็ ลักษณะเดียวกันยังไม่สวยละ ต้องไปลุ้นอย่าทำ new low ต่ำกว่า47บาทนะครับ คุณวิโรจน์สวัสดีครับ คุณวิโรจน์ถาม GPSC กับ UASA GPSC มัน แค่หยุดลง ไม่รู้ว่าจะลงถ้า หลุดโลเดิม6450ก็แสดงว่ายังลงต่อนะครับ ยังไม่ปลอดภัยนะครับยังดูไม่ค่อยดี ยูซ่าสะกดไง Y U A S A ว่ะไม่มีความเห็นขึ้นแบบนี้ โอ้โห10 บาท2วัน ใครรู้ช่วยบอกด้วย คุณสุพิญญาสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพัฒ BCH ไม่เอา ปิดพยายามจะปิดแกปเพื่อเป็นสัญญาณซื้อกลับไปทำไม่ได้นะครับ ถ้าจะรับก็ไปดูแถว 18.50 บาทแถวๆนั้นนะครับ คุณสุพิญญาถามไทยออยหัวหน้าโจร ลงซัดแรงเลยวันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ดึงดัชนีไป 0.5 เลยนะครับ อ๋อเขามีดับปักวิญญาณตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเป็นลิปมิดสั้นเล่มเล็กๆนี่ขนาดเล่มเล็กๆนะยังแรงขนาดนี้ ตรงนี้ก็คือแนวรับเขาเลยนะครับ57ถ้ารับไปอยู่นี่ต้องเป็นสัญญาณขายแต่ถ้ายังอยู่เดี๋ยวอาจจะมี rebound นะครับ ไม่มีข่าวอะไรเนี่ย ค่าการกันยอดตัว เอสโซยังขึ้นอยู่เลย ไม่น่าใช่ ลงมาถ้ายังลงข่าวอย่างเงี้ยน่าซื้อค่าการกันยังเฉลี่ยอยู่20เหรียญอยู่เลยเมื่อก่อนอยู่4 5 5เหรียญก็คือต้นทุน break even ของไทยออยล์เนาะ อีกตัวหนึ่ง ถามบางจาก ชน double top ไม่อยู่ควรขายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูแนวรับเขา แถวบริเวณ32นะครับ SCGP ไม่สวยแล้วโดจิเต็มเลย น่าขายก่อนนะครับ บ้านปู ถามว่าจังหวะนี้เข้าได้ไหมน่าสนใจนะครับเพราะว่า มันพักเป็นรูปโดจิฮารามิ อยู่ภายในแท่งเขียวใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นการพักฐานระยะสั้นนะครับ แล้วก็ เขามีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นเมื่อ เบรก12 7 12 8ตรงนี้นะครับ target เขาอยู่ high เดิม14 6 14 7 14 8น่าซื้อครับ TTB ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาลงมาเยอะเพราะว่างบไม่ดีแต่ตรงนี้เนี่ยมองกันเปลี่ยนธีมแล้วเปลี่ยนธีมเล่น ธีมใหม่ก็คือเล่นเรื่องของ แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับ ก็ทยอยซื้อได้นะครับแล้วถ้ามันเบรกบาท32ได้ ไม่ใช่ บาท30มันก็จะมี target อยู่ บาท37บาท39ประมาณนั้นนะครับก็ทยอยซื้อได้นะครับ คุณวรัญชนันท์ ถาม หุ้นอะไรอีโม พอรู้จัก อีโมกับเอสโซครับ มีเหรออีโมไม่มีอ่ะ ไม่มีนะครับ เอสโซ เลย target ที่เราผมให้ไว้แล้วนะ ผมเคยไว้ในรายการนี้แหละ11.80 บาท นะครับ แล้ววันนี้มีดาบปักวิญญาณพร้อม volume ด้วยขายนะครับขายอย่างเดียวขายทำกำไร หุ้นซื้อมาก็ขายไปหุ้นไม่ใช่สามีที่จะต้องกอดไว้ตลอดเวลานะครับ คุณชาญชัยสวัสดีครับ OR รับตามเท่าไหร่ เนี่ยมัน ชนหลายวันเหลือเกินที่บริเวณ28 บาทนะครับ ก็ยังไม่ผ่าน แต่ก็ลงมาก็แนวรับก็ไม่เยอะ26 50 26นะครับแต่ถ้าผ่าน28ได้นี่ไป31เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ สังเกตได้จากปั๊มเริ่มแจกน้ำกันเยอะขึ้นนะครับเอสโซนี่ถึงกับเติมดีเซลถึงกับแจก M150 เลย แสดงว่าค่าการตลาดออกมาดีแล้วนะครับเพราะนั้นงบไตรมาส 3น่าจะดีมากนะครับ ถามคนละ2ตัวนะครับคุณบรรลือศักดิ์ มันวันศุกร์ด้วย คนถามเยอะ K-Bank ครับ โอเคก็ 152.5 ตอนแรกผ่านได้170นะครับ K-Bank ผ่านอยู่แล้วแหละไอซ์ไอ ซื้อได้แล้วแหละทยอยซื้อนะครับผ่านแล้วก็ซื้ออีกไม้ก็ได้ คุณวัฒนชนัน ที่เมื่อกี้ถามอีกตัว CMO CMO อ๋อ ก็ rebound นะครับ ลงมาเยอะ โอ้มันขึ้นมาเยอะนะ เส้น25 75วันยังตามมาไม่ทันเลย ทำไงกันแน่เนี่ย ดูเพียวเทคนิคนะ เพียวเทคนิคสวยนะครับหลังจากที่ลงมันหนักมาก แบบวิกลี่แท่งเขียวใหญ่เลย ก็ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องใช้ไฟโบนัชชีช่วยละ ครับ ก็ต้านถัดไปก็9.30 บาท 10.40 บาท ประมาณนี้นะครับ ดูวอลลุ่มเป็นหลักด้วยนะ เรื่องวอลลุ่มมันยากมาก คุณจิราพรทิพย์ TIPH ไม่ค่อยสวยนะครับ ถาม AEC AEC ACE ไม่ใช่ Y ขาลงนะครับ แล้วถ้าหลุด 274 นี่จะเป็นสัญญาณ ของแนวโน้มขาลงคือทฤษฎีดาวถ้ามีนิวโล ก็จะลงต่อ นะครับเป็นแนวโน้มขาลง CPR ไม่มีความเห็น หุ้นแบบนี้ อยู่ที่เจ้าเล่นนะครับ ที่ผมขอแนวต้าน อะไรอะ BBIK อ่ะ มีด้วย บุ๊กบู เอามีสัญญาณซื้อนะ อันนี้เพียวเทคนิคนะครับพื้นฐานไม่รู้ ทำ อ๋อก็หายเดิมนะครับยังเป็นไซเวย์ นะครับก็ target 88 บาทนะครับ ถ้ายืน 72 ได้ มีสัญญาณซื้อสวยงามนะครับ B8 ไม่มีอ่ะ คุณณัฐวัฒน์สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ คุณวินัยถามเอสโซตอบให้แล้วนะครับว่าขายนะครับเลย target เราแล้ว คุณณัฐวัฒน์เชียงใหม่อากาศสบายครับกรุงเทพก็โอเคนะไม่ร้อน คุณสุสัญญา EA ชนแนวต้านอยู่นะครับ ดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยไม่น่าขายมากกว่า อาการนี้ คุณณัฐวัฒน์หลายปีก่อน อ๋อเคยเจอกันที่ เชียงใหม่นะครับ นานแสนนานไม่ได้ไปหลายปีแล้ว ครับแล้วมาเจอโควิดอีกอย่างน้อยก็2 ปีอ่ะเลยมากกว่านั้นแหละครับ อ๋อรอบเชียงใหม่รอบนั้นน่ะคุณณัฐวัฒน์จำได้ไหมไอร่าเราเชียร์อะไรซิงเกอร์จำได้ปะ ตอน 5-6 บาทอ่ะ ทีม research ไอร่าเขาเก่งเรื่องหุ้น turnaround พวกนี้ นะครับเต่าบินเขาก็เชียร์ซื้อนะ คุณวิลลี่สวัสดีครับ ครับ คิดถึงเหมือนกันครับไม่ได้ไปหลายปีเลย โอเคตอบคำถามครบแล้วนะครับดูตลาดรวมหน่อย ก็โอเค selective buy K-Bank ลงมาก็ซื้อนะครับบ้านปูเหมือนกัน ดังนั้นก็โอเค ตลาดตกไปตกมา แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับวัน จันทร์วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ